สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับ ตอนนี้ กิจกรรมนะครับ กิจกรรมในแต่ละวันไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนทุกวันนะครับ FC ก็ตัดหญ้านะครับ FC ควาญเอกก็ต้องมาเฝ้าช้างให้กับควาญโมนะฮะ ไม่ใช่ว่าปล่อยเขาตัดนะ เดี๋ยวพี่ป๋องก็ไม่พอใจ อาจจะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวใส่ได้นะ FC ดังนั้นแล้วก็ต้องคุมนะครับ ช้างเขาก็จะเชื่อคนเลี้ยงนะครับ FC
เชื่อ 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 สมองใบ เอาปีใบ สมองปีใบ
ข้างล่างนู้นก็ตัด
มา มา
ข้างบนก็ต้องอย่าไปหาเรื่องเขา
ถ้าไม่มีควาญก็ตัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ป๋องโดดใส่นะครับผม
ถ้าไม่มีควาญ พี่ป๋องเขาก็ไม่พอใจนะ เขาก็จะหาเรื่องคนตัด ดังนั้นแล้วต้องเฝ้า
ก็ขอบคุณนะครับ หญ้าจากแม่เจเจนะครับผม ของพี่ป๋อง ขอบคุณ ขอบคุณ
อันนี้
ก็แจกให้พี่ป๋องสองมัดนะครับผม
หญ้าจากแม่
ขอบคุณนะครับผม
เจเจนะครับ เอาให้น้องถุงทอง เรียกมันคลายจืดอะไร หรือว่าจะยังไงนะครับ อันนี้ก็ต้องคุมพี่ป๋องนะ FC เพื่อไม่ให้พี่ป๋องไปหาเรื่องกับเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด นี่แปลงหญ้าเรานะครับ ตัดนะครับ ช่วงนี้ฝนมา ทำความสะอาดให้สะอาดหน่อย <laughs> ลิงเกาหัวลิง เฮ้ ไอ้จับปลายๆ เตะมาดิ จับปลายๆ หน่อย <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว นะครับ นะครับ ส่วนพี่ป๋อง พี่ป๋องก็ยืนกินเฉย
ขอใหม่พี่ป๋องนี่ ดูครับตะขอใหม่พี่ป๋อง
ตะขอใหม่นะครับ
เพิ่งสั่งมาถึงเมื่อเช้านะผม
มีชื่อด้วย
ปลาย อันแรกนะครับที่เขียนชื่อนะครับผม
พลายป๋อง
ครับเป็นนี่เลยครับเป็นทับหน้าปกเลย ไม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้า นี่เอา
ไม่เห็นชื่อ
เข้ามาอีก ตุ่ม
เวอร์ชั่นแรก เวอร์ชั
ว่าจะใส่01แต่ว่ากลัวช่างทำไม่เป็น
นแรกนะฮะที่มีชื่อของพี่ป๋อง ยืนกินตามสบายนะ FC ช่วงนี้ผมก็ ไม่ค่อยได้ยุ่งกับพี่ป๋องเท่าไหร่นะ เพราะว่า เป็นช่วงที่ช้างพักผ่อน ช้างก็ ไม่รู้อารมณ์เขานะ เราไม่ค่อยได้เดินทางด้วยกันสักเท่าไหร่ กับพี่เอกสิทธิ์ คือจริงๆอ่ะ หนึ่งคนหนึ่งเชือกนะเลี้ยงช้างมันจะ ให้ความสำคัญกัน ดีกว่า อ้าวบุกลูกที่พี่ป๋อง ตัดนี่ไม่ใช่เราตัดอย่างเดียวนะ FC เราก็ต้องตัดวัชพืชข้างล่างทิ้งด้วยนะ เพราะว่า จะให้วัชพืชเนี่ยแข็งแรงกว่าหญ้าไม่ได้นะ FC แต่ควานโมเขาก็จะตัดวัชพืชทิ้งด้วย นะครับ ก็หมายความว่าให้หญ้าเนี่ยมัน มีความเจริญเติบโตมากกว่าวัชพืช คือควานโมก็จะตัดสูงหน่อยเพราะบริเวณนี้เขามี อึช้างจำนวนเยอะนะครับ กลิ่นก็ให้ติดกับต้นช้างเขาก็ไม่กิน เราตัดทิ้งนิดนึงเพื่อ ให้พวกตอพวกอะไรกระเด็นไปเกิดที่อื่นด้วย นะครับ ด้านล่างปุ๋ยเยอะ
โอ้โห รับเลยกระดาน
นะครับ
นี่
นะครับ นี่ชมบรรยากาศการใช้ชีวิตแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ฟิกไว้ว่าจะทำอะไรนะ ก็ใช้ชีวิตแบบตามถนัด ส่วนพี่ป๋องก็ยืนกิน สบายสบาย ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร ก็เป็นช้างเลี้ยงนะ FC ช้างเลี้ยงนี่ไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับช้างป่าได้นะครับ คือช้างเลี้ยงก็คือช้างเลี้ยงนะครับ ก็เหมือนหมา หมาเลี้ยงนะครับ หมาแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการเลี้ยงไม่เหมือนกัน วิธีให้ความรักความผูกพันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ว่าตามไปวิถี ว่าตามไปความเป็นจริงนะครับ นี่บรรยากาศ ต้องคุมนะ FC ปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแล บางทีเขาก็กระโจมไปหาคนด้านล่างนู้นได้ ทำให้ไม่ปลอดภัย ทำให้นิสัยช้างอาจจะเปลี่ยนนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงยังมีฝนอยู่นะครับ 8
ผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าป่านะ เพราะว่าพี่ป๋องอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ตึงๆ นะครับผม ก็เลยได้อยู่แต่ในโรงนะครับ เข้าป่าเดี๋ยวพลาดท่านะครับผม ก็ก่อนไปตรวจสุขภาพก็ได้รบกับผมนิดนึงนะครับผม ก็ไม่กล้าเข้าป่านะครับ เพราะอาการก็อย่างว่านะ ช้างตัวใหญ่นะครับผม เข้าไปจะเอาออกมาไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องมาอยู่แต่ในโรง แต่สังเกตว่าพี่ป๋องจะไม่ได้ออกไปไหนช่วงนี้ จะไม่เดินกับพวกเด็กๆ นะครับผม เพราะว่าเดินแล้วได้กลิ่นตัวเมีย กลิ่นอะไรไปก็อาการต่างไปนะครับผม นี่ถ้าไม่มีผมอยู่ก็ จะตัดหญ้า เขาจะหันไปหาแล้วก็นี่ๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะทำใส่พวกเด็กๆ นะครับ แล้วมันก็จะทำให้ วันหลังมันจะเตลิดถึงผมนะ ถอย หญ้ากองเบ้อเริ่มเลยเอง เนี่ยจะยกงาใส่อย่างนี้นะครับ ถ้าเขาเห็นอาหารแล้วเด็กน้อยไม่โยนนะครับผม ก็เป็นปกติของเขานะครับผม ของพี่ป๋องเขาชอบยกงาใส่ พวก น้องควาญ <coughs> ขอขอบคุณแม่เจเจนะครับ ที่ อะไรนะ ที่สั่งหญ้ามาให้เจ้าทองครับ เจ้าทองก็มาอยู่นี่ก็อาหารเยอะนะครับ ทั้งหญ้าทั้งกล้วยนะครับผม แต่วันนี้ถุงทองเข้าป่า ถุงทองยังไม่ได้ต่อโรง ก็เข้าป่าไปก่อน กลางวันเข้าป่า กลางคืนมาอยู่ในบ้านนะครับผม ได้เรียนรู้ในการอยู่ในป่าด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกก็จะแฉะนิดนึงนะครับ ถ้าอยู่ทั้งวันก็จะแฉะ บอกถุงทองเป็นช้างที่เดินบ่อยแล้วนะครับ ก็จะต่อให้เจ้าทองอยู่นะครับ แต่ว่ายัง เงินมันหมดนะครับ <laughs> เงินในการทำรากฐานมันหมดนะครับ เหล็กก็พอมีนะ เหล็กสั่งไว้แล้วนะครับ เหล็กที่ของตั้งแต่ถุงพี่ป๋องไปช่วยยายชื่นนะครับ ไปช่วยชื่นใจนะครับผม ก็เหล็กยังเหลืออยู่ ที่เหลือคือเหล็กสั่งมาไว้ต่อนะครับ แต่ว่ายังไม่มีงบต่อนะครับผม เราจะไลฟ์สดเราก็ไม่ได้ไลฟ์นาน แล้วก็ล้างๆ ไปก็ไม่อยากจะไปทำนะครับผม รอมีเงินก่อน วันนี้น่าจะต่อมาด้านหลัง น่าจะต่อในด้านหลังนี้นะครับนี่ ตอนแรกว่าต่อไปด้านหน้ามันติดถนนเกินไปนะครับ ให้ต่อมาด้านหลังแล้ว ก็ให้อยู่ใกล้ๆ กันเลยสามตัว เอกสิทธิ์ ป๋อง ถุงทอง ก็จะวางระบบใหม่ ต้องเอาขี้ไปกองไว้ตรงไหนก่อน ไปดูนะครับผม มีเงิน ทำรากฐานใหม่ก็จะเริ่มนะครับผม เพราะช่วงนี้เข้าพรรษารายได้เราไม่มีนะครับ เราก็ ใช้เงินเก่าไปก่อน ก็ตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วเงินเก่า <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่ ให้กำลังใจที่มาดู YouTube เรา แล้วก็ มา เขาเรียกอะไรอะ ซื้อผลไม้ซื้ออะไรมาฝากเจ้าทองนะครับผม แล้วก็เจ้าป๋องเจ้าเอกสิทธิ์ เดี๋ยวเขาจะเล่นดินแล้วก็ดูนะครับ เขาจะทาแป้งแล้ว อาบน้ำเสร็จจะทาแป้งแล้ว ก็ดูนะครับ แป้งก็จะ ฝุ่นโขมงเลยนะครับผม ก็หญ้าตรงนี้ก็เป็นหญ้าที่มูลเขานะครับ เป็นปุ๋ยนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็ต้องกินให้หมดนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกินแล้ว <laughs> สุดท้ายก็ต้องกินนะ โอ้ บอกว่าจะ ตอนแรกว่าจะอะไรนะ จะจบไลฟ์ จะจบคลิปนะครับ นี่ก็หันไปเล่นดิน ไม่เล่นอีก เอาใจยากเลยเอง ลูกพี่ จะหาเรื่องเด็กน้อยนั่นเอง หาเรื่องพวกน้องๆ นะครับ น้องๆ โอเคนะครับ คลิปนี้ นี่ก็ดูนะครับ ดูเขาทำใส่นะครับ เห็นไหม เขายกงาใส่อย่างนี้นะครับ เลยต้องเฝ้านะครับผม บางทีโดดใส่เลยนะครับ โดดใส่แบบเอางาแยกออกจากกันเลยนะครับผม แต่ถ้ามีควาญอยู่จะไม่เป็นไร จะไม่รุนแรง เนี่ย โถ่ย จะดึงหญ้าแล้ว โถ่ย นี่พี่ป๋องยกงา ช่วงนี้ก็อ้วนด้วยนะครับผม ผมไม่ได้ให้ลดอาหารนะ เพราะว่าปีนี้จะให้ตกมันครับ เพราะปีที่แล้วไม่ตกนะครับผม ปีที่แล้วเราไม่ให้ตกนะ เพราะว่ามีงานใส่สีเสียงครับ ก็เลยดัดไฟนิดนึงครับ ดู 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 ดูหาเรื่อง โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ